สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรอบเช้าๆนะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรอบเช้านี้ ก็เหมือนเช่นเคยนะพี่นะนะครับในราคาเบาๆพี่นะครับราคาเริ่มต้น300 บาทนะครับเราเล่นกันแบบยาวๆไปเลยพี่นะครับ มีอะไรพี่ในช่วงรอบเช้ามีอะไรให้ได้รับชมบ้างนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่นะนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยกันพี่ รายการแรก พี่นะเป็นเหรียญหล่อนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อพระชัยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะนะครับ มันคือเหรียญหล่อแท้ๆนี่แหละ แต่แค่ว่า ผมหาที่ลงไม่เจอ มันจะเป็นรอยช่อ รอยแทงตะไบด้านหลัง เห็นไหมรอยช่อรอยแทงตะไบด้านหลัง300 บาท นะครับเบาๆพี่300แล้วก็ไปได้พระผงหลวงปู่หมุนมาพี่ เป็นพระผงนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับเนี่ยด้านหลังเขียนไว้ชัดเจนเลยพี่ เห็นไหมหลวงปู่หมุนบ้านจานศรีสะเกษนะครับ เจ้าของเขาเลี่ยมแล้วก็จะมีตัวหนังสือด้านล่างปู่หมุนบ้านจานนะครับ เอา300เผื่อท่านใดอยากได้พระผงของหลวงปู่ไว้ใช้นะครับ แล้วก็พระปิตานะครับองค์นี้เป็นพระปิตาของ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีพี่ พระปิตาเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรี300 บาท นะครับ เอาแบบเบาๆนะครับ300นะครับเบาๆบางๆแบ่งปันกันนะครับหลวงพ่อเกษม เผื่อท่านใดอยากได้ไปใช้พุทธคุณนะ หลวงพ่อเกษมเขมโก โอ้โหดูง่ายเดิมๆเลยพี่ นะครับหลวงพ่อเกษมครับพี่ พ่อเกษมเอา300 บาทนะครับหลวงพ่อเกษมนะอันนี้ปกแท้พี่ เนี่ยเนื้อชินนะครับ ได้มา2 องค์นะครับบ้านนี้นะอันนี้แท้ทั้งคู่นะครับแท้ทั้งคู่แท้ดูง่ายด้วยนะครับ อันนี้เขาว่าเป็นปกนะพี่นะเป็นปกพิมพ์เล็กนะครับ พระแท้ทั้งคู่พี่อาจจะเป็นของที่ไหนอะเชียงแสนหรือจะเป็นของ พิจิตรอะนะครับไม่เก๊แน่นอนพี่นะครับเอาคู่เอาถุงเนี่ยเอา300นะครับเนี่ยคู่นี้นะเอา300 บาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้ให้300 บาทนะครับคือไม่แรงนะครับ ถือว่ายังใช้ว่าแบ่งปันกันอยู่นะครับใช้คำว่าแบ่งปันกันนะครับ ซุ้มกอนี้เก่า ด้วยความเก่าของเขานะครับ ซึ่งเราไม่สามารถปฏิเสธได้พี่พี่ลองดูในซอกเลย ราดำราดิน เห็นไหมราดำราดินพี่ในซอกนะ หลังกระดานแบบผิวๆนะเอา300คือเนื้อหาแบบนี้พี่ไม่ต้องเดินหาหรอกพี่ราคา300ไม่มีแน่นอน เบาๆพี่300 บาท นะครับองค์นี้นะ300นะครับ300แล้วก็หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เขาเรียกว่านิยม มีมือรองนะครับ เห็นไหมมีมือรองนะตรงพิมพ์ตรงฟอร์มเลยพี่ นะครับตรงพิมพ์ตรงฟอร์มตรงตามมาตรฐานเลยนะ สวยกิ๊บ จะนะพี่นะสวยกิ๊บเลย อันนี้เดิมจริง เอา300นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม300 บาทนะครับเราก็วัดห้วยจระเข้ สำหรับองค์นี้พี่นับเป็นวัดห้วยจระเข้ซึ่ง ถามผมถ้าถามถึงความเก่าอ่ะองค์นี้ผมบอกคำเดียวเลยแล้วใจสุดๆวัดห้วยจระเข้ ห้วยจระเข้เอา300 บาทนะครับห้วยจระเข้ แล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเต๋พี่เหรียญนะครับอ้าวโหพี่ดูผิวดิ ดูผิวดูพิมพ์ดูทรง ดูธรรมชาตินะครับเอา300พ่อเต๋นะครับเหรียญนะเหรียญพ่อเต๋ครับพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็หลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะองค์นี้เป็นพิมพ์ปั้นวัดปากทะเลพี่น้ำเนื้อออกโซนน้ำตาล เห็นไหม เนื้อออกโซนน้ำตาลพี่300 บาทนะครับ ออกโซนน้ำตาลนะเอาไป300เหมือนมีร่องรอยการลงรักเก่า เบาๆไปพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเป็นตะกรุดดีกว่านะไปได้ตะกรุดมา1 ดอก เป็นตะกรุดลายธงชาติเก่า เห็นไหมเป็นตะกรุดลายธงชาติเก่า เขาเลี่ยมเก็บไว้พี่ เอา300 บาทนะครับเป็นตะกรุดลายธงชาตินะ เก่าค้ากรอบเลยพี่ไม่ได้แกะดูด้วยนะครับไม่ได้แกะดูด้วยนะครับมาแบบนี้นะเอาไป300 บาทนะครับ หลวงผางนะครับพี่จ๋าหลวงผางนี่เหรียญเขาเรียกว่าเรียกเปิดหน้าแขวนเปิดหน้าใช้นะครับดูง่ายดีพี่นะครับค่อนข้างที่จะ เช่าเขาได้ชัดเจนด้วยธรรมชาติ นะครับชัดเจนด้วยธรรมชาติพระพี่นะครับเอา300พ่อผางนะครับพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ300 บาทนะครับเราก็องค์นี้ หลวงพ่ออะไรมันนโสเนี่ยนะครับจังหวัดตรังครับพี่อันนี้สายใต้นะนะครับสายใต้นะวัดประสิทธิชัยเนี่ย เอารูปหล่อปั๊มนะครับรูปหล่อปั๊ม300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็เตารีด นะครับนี่แหละพี่ใจความสำคัญเลย05เตารีด A นะครับ05เตารีด A มีช่อมีเดือยเดิมๆออกมาด้วยนะครับมีช่อมีเดือยเดิมๆด้วยพี่นะพี่ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงนะครับพระไม่ผิดพิมพ์ด้วย รอยตะไบอย่างเก่านะครับล่องและรอยตะไบอย่างเก่า300 บาทนะครับเตารีด A นะ300หลวงพวง นะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน สวยจริงนี่ดูเลย เห็นไหมหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน โอ้เก่ามากพี่ดูดิ เก่ามากนะพ่อพวง นะครับพ่อพวงก็พี่เหรียญบางอย่างก็กระดาษเลยไหมบางเชียบไปนะ พ่อพวงวัดหนองกระโดนเอา300 บาท นะครับสายเหนียวไม่ควรพลาดพี่นะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะ สายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็คำข้าวครับพี่นำคำข้าวนี้เน้นดูง่าย เห็นไหมคำข้าวนี่เน้นดูง่ายเลยพี่ ดูง่ายๆและได้เดิมๆนะครับพี่จ๋าดูง่ายๆและได้เดิมๆนะครับในราคาเบาๆแบ่งปันกันพี่นะครับ เบาๆพี่เอาไป300 บาทนะครับ นี่พี่นะครับราคาเบาๆแน่นอน300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายครับพี่ นะครับ5ชายนะ ทั้งเก่าทั้งแห้งทั้งได้เดิมและได้ธรรมชาติเดี๋ยวพี่นะทั้งเก่าทั้งแห้ง ได้เดิมและได้ธรรมชาตินะครับร่องรอยด้านล่างนี่นะเป็นเม็ดเดือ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 ดพี่เห็นไหมเป็นเม็ดเดือดเลยนะเอา300 บาทนะครับเป็นเม็ดเดือด นะเม็ดเดือดเอาไป300ครับพี่วัดเกตนะครับ7ชั้นนิยมโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับแตกรายงา เห็นไหมพี่ดูเนื้อที่พี่เอ้ยแตกรายงา เห็นไหมแตกรายงานเดิมๆเลย ไม่พี่ดูรอยเนี่ย เห็นไหมปูไต่หนอนด้น นี่ครับ รอยปูไต่รอยหนอนด้น เก่ามากครับพี่นะอยู่ในวินเทจนะ เอาไป300 บาท นะครับบอกคำเดียวเลยรัวๆนะครับรัวๆไปเลยพี่นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะ นะครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่แนวซิวเส้นขนแมววิ่งเดี๋ยว นะครับพี่ลองดูเส้นขนแมวดินะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะ เอา300 บาทนะครับปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่300 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นของหลวงพ่อน้อยนะครับพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อน้อยนวรัตน์นะพี่นะนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ด้วยนะปี05นะครับวัดศรีสาทองนะครับวัดศรีสาทองครับพี่นะครับในงานภูมิพัฒสีมานะพี่นะนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับนวรัตน์เอาไป300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายงานต่อไปนะครับก็จะเป็นองค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นพระผงนะพี่นะเป็นพระผงน้ำมันนะพี่นะ คะแนนเนี้ยพี่แนวคะแนนหลวงพ่อกลวยนะครับหลังศิวลีดูง่ายๆเลยพี่ เห็นไหมพี่ลองดูได้เลยนะพี่นะเอาไปใช้พุทธคุณนะดูง่ายแล้วได้เดิมเลย เอา500 บาท นะครับศิวลีพี่เอาไป500แล้วก็มีรูป นี่พี่เก่าจริงดูรูปเนี่ย นับรูปหลังจีวรปี21ครับพี่ เนี่ยพี่จ๋ารูปหลวงพ่อกลวย หลังจีวรปี21นะครับดูความเก่าแล้วกันพี่นะครับนะเขาเรียกว่าเก่าสถานฟ้านะครับโอ้ไม่มีนะพี่เก่าเนี้ยนะครับเอา700 บาท นะครับ700 บาทแล้วก็ได้รูปมาพี่นะครับรูปในพี่นะครับ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมวัดลาไร่นี่นะ เนี่ยดูหน้าดูตาได้ดิพี่นะครับลองดูหน้าดูตานะ เจ้าของเดิมเขาบอกเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับแล้วรูปเก่าเก่าเก่ามากครับพี่ เอางี้กันนะพี่นะเอาแบบราคาแบ่งๆกันนะเอาไป500 บาทนะครับนี่เป็นราคาที่แบบจับต้องได้นะครับเป็นราคาที่แบบจับต้องได้ แล้วก็องค์ต่อไปครับพี่ องค์นี้จะเป็นนี่เลย หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับโอ้โหเนื้ออย่างสวยอะ เห็นไหมพี่ลองดูโซนเนื้อเนี่ย เนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อได้เดิมอ่ะ นี่ดูรอยหลุมยอดเนี่ย เห็นไหมเนื้อได้เดิมเนื้อได้ธรรมชาติ เอา900 บาทนะครับโอ้โหพี่พระแบบนี้นะครับหาชมได้ยากนะครับหาชมได้ยากนะครับสุพรรณ อันนี้สุพรรณยอดโถ นะครับสุพรรณยอดโถพี่นะครับพระผงสุพรรณเนื้อชิน เอา300 บาทนะครับพระผงสุพรรณเนื้อชิน300 บาทนะครับผงสุพรรณเนื้อชินนะแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็น เชียราชนะพี่นะ นะครับเชียราชหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าในพี่นะโอ้โหบางเป็นกระดาษเลย เห็นไหมพี่ บางเป็นกระดาษเลยพี่ เอาราคาเบาๆนะ นะครับพี่จ๋าเอาราคาเบานะเอาไป500พี่นี่ดูง่ายดิถ้าจะไปใช้พุทธคุณนะ500 บาท นะครับ นี่องค์นี้องค์เล็กเนี่ยโอ้โหนี่สวยจริง ปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองครับพี่เห็นไหมไม่มีตะเข็บนะครับหลวงพ่อทับวัดทอง พระโคตรเดิมเลยพี่ดูดิ เห็นไหมพระยังเดิมอ่ะเนี่ยพ่อทับวัดทองนะ เอา700นะครับ700 บาทนะครับพิมพ์เล็กพ่อทับวัดทองนะ700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็รูปหล่อ อันนี้คือองค์ครับพี่นะรูปหล่อหนองหลวงนะ รอยจานเดิมๆเลยพี่หนองหลวง หนองหลวงฐานสูงนี่คาบเขียวคาบเผือคาบไกลร่องรอยแขวนร่องรอยใช้ นะครับคาบเขียวคาบเผือคาบไกลพี่นะ เห็นไหม เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อเขาเรียกเนื้อเหลืองหล่อวัด นะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อเหลืองหล่อวัด นะครับ เดิมและธรรมชาตินะ นะครับเดิมและธรรมชาตินะพี่นะเนื้อเหลืองหล่อวัดนี่ธรรมชาติชัดเจนมาก เหลืองหล่อวัด นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดเอา ไป300นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดนะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็พระคงครับพี่นะครับพระคงลำพูนกูเก่า เนี่ยพี่จ๋าพระคงลำพูนกรุเก่า เลี่ยมเดิมนะครับเจ้าของเขาเลี่ยมใส่เหมือนใส่พระกิ่งมาพี่ พระคงลำพูนกูเก่านะ เอา500 บาทนะครับกูเก่า นี่ครับพี่นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้นะเดี๋ยวผมเข้าให้ดู นะครับสำหรับเหรียญนี้นะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูพี่ เดิมจริง นะครับเดิมจริงเดิมและธรรมชาตินะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อชุมนุมเทวดานะครับเหรียญหล่อชุมนุมเทวดานะครับเนี่ยผมเข้าให้ดูก็ได้ มันน่าจะยังมีข้อมูลอ่ะ นะครับน่าจะยังมีข้อมูลอยู่พี่นะครับเหรียญหล่อชุมนุมเทวดาหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางคก นะครับนี่ เหรียญหล่อชุมนุมเทวดานะหลวงพ่อโศกครับพี่ นะครับนี่หลวงพ่อโศกครับพี่นี่อ่านดูได้เนี่ย เหรียญหล่อชุมนุมเทวดาอันนี้เขาเนื้อเงินนะหลวงพ่อโศกวัดปากคลองเนี่ย พ่อโศกครับพี่ นะครับเนี่ยเหรียญหล่อชุมนุมเทวดาพี่นะหลวงพ่อโศก นะครับเหรียญหล่อชุมนุมเทวดาพี่นะหลวงพ่อโศกครับพี่ พิมพ์เข้าไปดูได้เลยนี่ หลวงพ่อโศกนะครับ แล้วหายากนะไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะหลวงพ่อโศก พระสวยจริงพี่ ดูเดี๋ยว เอา500 บาท นะครับเหรียญหล่อชุมนุมเทวดาในพี่นะหลวงพ่อโศก เอาไป500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็ลีลาอาถารส นะครับพระลีลาอาถารสก็พี่หูเนื้อยังดูดิเนื้อชิน เอาแบบเน้นดูง่ายเลยพี่นะครับซื้อไปนี่จบนะครับลีลาอาถารสครับพี่ ชิ้นเขียวแบบดูง่ายๆเลยพี่นะครับ อาถารสพิษณุโลกนะครับสุดๆเลยพี่เนื้อแบบนี้นะครับหน้าแขวนหน้าใช้หน้ารัตนาพุทธคุณแน่นอน 100% ครับพี่แขวนใช้ได้เลยอ่ะจบง่ายๆนะครับเอา900 บาทนะครับ900แล้วก็พระเนื้อชินครับพี่นี่มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับกรอบเงิน1ใบเลยนะครับเลี่ยมมาเลยพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้ น่าจะเป็นขุนแผนชมตลาดนะพี่ นะครับเนี่ยเป็นขุนแผนชมตลาดแล้วดูเนื้อชินเขาเนี่ย คือแบบมันเขาเรียกว่าอะไรจบง่ายๆพี่นะครับมันไม่ได้มีอะไรแบบโอ้โหดูง่ายและได้เดิมเลย นะครับนี่คือความเป็นจริงครับพี่นี่คือหลักความเป็นจริงเลย ดูง่ายและได้เดิม นะดูง่ายและได้เดิม น่าไปใช้พี่เอา900นะครับ900 บาทนะครับแล้วก็นางพญาครับพี่นะครับโอ้โหพี่ดูกวดดินะครับกวดแบบนี้ผมว่าห่างเหินไม่ได้นะครับเป็นเข่าตรง เห็นไหมเป็นเข่าตรง นะครับมันห่างเหินไม่ได้เลยพี่เอาไป900 บาท นะครับ แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับเนื้อว่าน97นะ นี่ดูเนื้อว่านเนี่ยอันนี้กรอบเขาแตกเองด้วยอัตโนมัติครับพี่ เนี่ยกรอบเขาแตกเองแก้วจะกรอบเลยนะแก้วจะรีเรียมมาเลยพี่เอา500 บาทนะครับพระกิ่งดีดน้ำมนต์ นะครับพระกิ่งดีดน้ำมนต์โอ้โหข้ามน้ำทองเป็นจ้ำเลยพี่นะครับพระดูง่ายๆอ่ะ ข้ามน้ำทองเป็นจ้ำเลยนะครับพระกิ่งดีดน้ำมนต์2 เดือย นะครับหลวงพ่อเขียน พ่อเขียนนี่ดูง่ายดีพี่เอา500 บาทนะครับพระแท้ๆจริงๆก็อย่างว่าแหละพี่เนาะราคาเบาๆในรอบเช้าของเรา เอาไป500 บาท นะครับโอ้พิมพ์ปั้นอันนี้ดูง่ายจัดนะครับดูเนื้อแล้วกันพี่นี่คือเนื้อกะลาเลยพี่นะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะเนื้อกะลาครับพี่นะพี่ผมว่าที่พี่น่าจะมองออกนะสำหรับองค์นี้นะเนื้อกะลาแล้วเนื้อแห้งแห้งเก่าแกร่งนะครับนะโดยส่วนตัวผมนะแห้งมีความเก่าและเนื้อออกจะแกร่งเลยพี่นะครับดูเนื้อได้เลยพี่นะมันจะไม่เยิ้ม เอา900นะครับพิมพ์ปั้น นะพิมพ์ปั้นแล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่น1รุ่น2นะหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้พื้นผิวแบบนี้คือธรรมชาติจริงๆครับพี่นะครับนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ นี่คือเหรียญพี่นะเหรียญธรรมชาติเลยนะครับใครแยกแยะพิมพ์เป็นบล็อกเป็นนะครับได้เปรียบแน่นอน ตัดเดิมอยู่แล้ว เนี่ยดูหน้าดูตาได้เลยพี่นะครับมันไม่ใช่หน้าตาทั่วไปนะครับผิวเดิมๆอ่ะ เอา500นะครับ500 บาทนะครับองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับเนื้อจะออกแบบว่าเขาเรียกแก่ว่านนะครับนี่แก่พวกว่านนะ นะครับดูเนื้อพี่นะขึ้นมาเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยพี่นะครับพิมพ์ปั้นอยู่ในเลี่ยม นะครับพิมพ์ปั้นอยู่ในเลี่ยมเอา700ครับพี่นะครับราคาจะได้ไม่เหมือนกันนะครับเอาไป700แล้วกันพี่นะครับอันนี้พิมพ์ปั้นในเลี่ยมนะ700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็พระสั่งพระปิตาสังฆจายนะครับอันนี้เขาเรียกพิมพ์ปั้นอีกแล้วนะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะพี่เนื้อสำริดอันนี้เนื้อแท้ดูง่ายดีเนื้อสำริดนะครับด้านหลังปั้นยันแปะไว้นะครับ สไตล์เดียวโซนเดียวกับวัดหนังวัดทอง เห็นไหมสไตล์เดียวโซนเดียวกับวัดหนังวัดทองนะเอา900 บาทนะครับพระแบบนี้จริงๆหน้าแขวนหน้าใช้หน้าเก็บครับพี่แล้วก็องค์นี้ จริงๆนี่ดูในสายวัดเครือวันนี้ดูง่ายไหมดูผิวดิดูผิวได้พี่นะครับถ้าผิวแบบนี้นะพี่นะนะครับและหลังเป็นหลังแบบนี้นะเก็บได้เก็บ นะครับเก็บได้เก็บครับพี่ในราคาเบาๆนะ นะครับไม่ได้รุนแรงครับพี่เอาไปใช้พุทธคุณได้สายวัดเครือวัน 100% ครับพี่เอา500เนี่ยเอา500แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับมีทั้งเปลือกหอยดิบเปลือกหอยสุกนะครับนะเป็นปูนเพชรนะครับประมาณนี้นะโซนเนื้อแบบว่าเขาเรียกว่ามวลสารที่แบบว่ามวลสารหลักๆกันนะ นี่ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับตังอิ้วบางๆนะครับตังอิ้วบางด้านหลังก็จะออกความแกร่งมีตังอิ้วมีความหนึกนุ่ม เห็นไหมเนี่ยเขาจะแกร่งเลยไหม ผมเอา300พอนะครับพิมพ์ใหญ่พี่นะครับไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะครับดูง่ายดีพี่พิมพ์เขากดคมชัดลึกนะครับแล้วพาฟอร์มแบบนี้พี่ก็มีอายุมีความเก่า300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่หูยานลพบุรีนะครับโอ้โหที่โคตรดูง่ายพี่นะครับดูง่ายเลยเดิมพี่นะครับกรูเก่านะครับพระหูยานลพบุรีดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับผมเชื่อแบบนั้นเลยนะพี่ๆน่าจะพอมองออกครับพี่นะครับเนื้อชินเงินแบบนี้หน้าแขวนหน้าใช้หน้าอาราธนาพุทธคุณครับพี่นะเอาไปแขวนไปใช้ได้เลยพี่นะสำหรับพระอุยานพี่นะเอานี้จะหน้าตาน่าจะเป็นพิมพ์หน้ายักษ์พี่นะดุหน่อยดุหน่อยครับพี่ดุดันเลยล่ะเอา900 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหน้านกฮูกนะครับ กุชายทุ่ง นะครับนี่กรุชายทุ่งนะโอ้โหเนื้อตะกั่วแบบดูขาดบาดใจแล้วเกินบาดใจแล้วเกินพี่นะครับชายทุ่ง ชายทุ่งเอา900นี่ครับหน้านกฮูกครับพี่ชายทุ่งนะแล้วรายงานสุดท้ายนะท้ายสุดครับพี่ นะครับนี่คือสมเด็จครับพี่ดูฟอร์มพระสมเด็จนะครับเนื้อแบบว่าเขาได้อะไรเนื้อเน่าใช่ไหมดูเนื้อเดี๋ยว เนื้อแขวนเนื้อใช้ครับพี่นะครับเนื้อแขวนเนื้อใช้ด้วยนะคือไม่ได้เนื้อแกล้งเก่าอันนี้เขาเก่าจริงเก่าจากธรรมชาติโดยตรงนะครับเอาไป700 บาทนะครับเนื้อเป็นเนื้อมวลสารด้วย700 บาทในราคาแบบแบ่งเลยนะ700 บาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ